สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะมื้อนี้พบพ้อกับอ้ายต๊ะChannel อีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินเมนูแบบอีสานอีสานอีสานจ๋าเลยนะครับ เป็นเมนูลาบเทาครับพี่น้องครับ โอ้ยเบิ่งเครื่องเน้นๆเบิ่งหัวหอยพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันคักหลายเนาะครับเนาะโอ้ยเบิ่งเทาเส้นงามๆเนาะครับเนาะอ้ายต๊ะลวกสุกนะครับบ่ได้เฮ็ดแบบดิบนะครับเบิ่งโอ้ยคักหลายเนาะครับเนาะโอ้ยมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ อ้ายต๊ะยังบ่ทันได้ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วลงไปอีกจักหน่อยยังบ่สะใจพี่น้องพริกป่นลงไปอีกครับโอ้เผ็ดๆฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อเบิ่งเครื่องนี่เน้นๆเลยนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งเทาเส้นงามๆคืออยู่ในที่อ้ายต๊ะถ่ายให้เบิ่งแหละครับ ว่ามันเส้นไหมเนาะครับเนาะขอชิมก่อนครับคือจะคักหลายเด็ดนี่นัวกลมกล่อมพี่น้องอ้ายต๊ะป่นปลาทูใส่มื้อนี้ผักบ่หลายครับผักหน่อยๆมีสลัดแล้วก็มีแตงกวาเพิ่มความขมด้วยมะระครับแล้วก็มะเขือพวงตามด้วยแจ่วบองนะครับกับข้าวเหนียวครับเอาข้าวเหนียวมาฮองท้องจักหน่อยอ้ายต๊ะยังบ่ได้กินข้าวเช้าครับพี่น้องครับจริงๆแล้วอ้ายต๊ะจะมักกินเล่นนะครับเนาะไอ้ลาบเทานี่มาพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผมลุยกันครับลุยกันเลยเบิ่งหัวหอยหอยจูบพี่น้องเอ้ยหัวใหญ่ๆเน้นๆ เบิ่ง เทาไหมเส้นงามๆ พี่น้องเอ้ย แจ่วบองนี่เหนียวติดคำเข้า มื้อนี้อ้ายต๊ะบ่ได้เฮ็ดวิธีปรุงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าอ้ายต๊ะเฮ็ดไว้คลิปก่อนแล้วนะครับ รอบหนึ่งแล้ว คันผู้ใดอยากให้เฮ็ดใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับพี่น้องครับ นี่ขนาดอ้ายต๊ะหั่นน้อยที่สุดแล้วนะครับ ยังเป็นเส้นเป็นสายอยู่ กินเล่นก็แซ่บหลายครับพี่น้อง ปรุงให้เข้าท่าเนี่ยโอ้ยกินเล่นนี่ก็คักหลาย กินกับข้าวก็ได้นะครับ แซ่บดี โทษทีนะครับ บางท่านบางคนสิว่า เป็น ขี้ไคลน้ำบ่แม่นเด้อครับเด้อ อ้ายต๊ะขอบอก บ่แม่นขี้ไคลน้ำเด้อครับ มันเป็นสาหร่ายน้ำจืด เป็นเส้นงามๆคือเส้นไหมนี่แหละครับ คือจั่งอ้ายต๊ะ เอาให้เบิ่งอยู่ในต้นคลิปแล้วเนาะครับ เป็นเส้นงามๆเส้นเขียวๆเหลืองๆ เพิ่นจะเกิดอยู่ในน้ำใสๆครับ ผู้ใดเอาเป็นกะได้กินดี ผู้ใดเอาบ่เป็นกะ มีฝุ่นมีหยังเกาะนะครับ เว้าถึงเทา มันบ่แม่นว่าจะมีอยู่ตลอดไป หม่องเพิ่นมีหม่องเพิ่นเกิดแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับ ข้างขึ้นข้างแรม ข้างขึ้นนี่ก็ ข้างขึ้นเริ่มขึ้น1 ค่ำ 2 ค่ำ ภาษาไทยเฮาเนาะขึ้น1 ค่ำ 2 ค่ำนี่ก็ เริ่มจะป่งแล้วครับเริ่มจะเขียวงามเริ่มจะ แต่ว่ามีน้อยๆ เป็นงามที่สุดอยู่ที่7 ค่ำ 8 ค่ำครับขึ้น7 ค่ำ 8 ค่ำ พอเลยไปข้างแรม พอเดือนดับ นั่นคือ เขาก็จะ หมดสภาพนะครับในชุดนั้นหมดสภาพในชุดนั้น ตายฟูขึ้นมาในหน้าน้ำนะครับ เป็นก้อน เป็นฟ่อนขึ้นมาฟูขึ้นมาเลย แล้วก็จมลงไป จมลงไป พอคือ เขาเอิ้นนี่ยังนะ พอมาขึ้น1 ค่ำ ก็จะเริ่ม แตกขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นพืชอายุสั้นครับ บ่แม่นว่า ผู้ใดอยากไปหามากินยามใดก็ได้นะครับ วิถีชีวิตของเขาจะ อยู่ได้แค่ เดือนเดียวพี่น้อง มันบ่แม่นตะไคร่น้ำดิ บ่แม่นตะไคร่น้ำบ่แม่นขี้โตเลน้ำนะครับ เป็นพืชสาหร่าย ขึ้นอยู่ใน น้ำใสน้ำสะอาด น้ำธรรมชาตินะครับ คันเป็นหนองน้ำเป็นสระน้ำก็ต้องเป็นธรรมชาติอีหลีเขาถึงจะเกิดนะครับเอามาปลูกกันยาก ว่าจะเอาข้าวเหนียวมาห่องท้องบ่แม่นล่ะพี่น้องบัดนี้ ใส่เต็มอิ่มเลยล่ะครับ เบิ่งถ้วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ยจะหมดแล้ว บางท่านบางคนก็สิว่าเป็นเมนูที่บ่น่ากินเป็นตะไคร่น้ำอีหยังซี้นะครับ อันนี้อ้ายต๊ะบอกได้เลยนะครับบ่แม่นตะไคร่น้ำครับ เขาจะขึ้นมาเป็นกลมๆก้อนๆแต่ละเส้นนี่ว่ามันเส้นไหมพี่น้องเอ้ยเส้นน้อยๆน้อยกว่าเส้นผมอีกครับ เล็กเล็กกว่าเส้นผมอีก เส้นบางๆน้อยๆเหลือแต่น้ำก็ยังเสียดายพี่น้องเอ้ยโอ้มันคักหลาย สุดแซ่บครับพี่น้องครับเหลืออยู่มะระอยู่ฝักหนึ่งนะครับ แล้วก็มะเขือพวงหน่อยหนึ่งมื้อนี้ตาขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะขอบบุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าครับผมพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมมาซอยเชียร์มาซอยแชร์นะครับผมอาจารย์ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับมื้อนี้อาจารย์ลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ